สวัสดีครับสำหรับคนที่อยากเข้า Discord ผมนะครับ ก็สามารถเข้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ใครที่อยากสมัครเป็น VIP ก็จะมี VIP 1 ก็จะมีซอสตีไกลและซอสปืนให้นะครับ
นี้ผมก็จะมารีวิวสคริปต์ค่าย Nebula ครับ ค่ายผมเองนะครับ โอเค run โอเค ตอนนี้ผมอยู่ฝั่ง home ผมก็จะยิงไกลฝั่ง home นะครับ โอเค ปึ๊บ
ใครที่มองหาร้านเติมเกม Free Fire RoV และ Roblox ก็สามารถมาเติมร้านผมได้นะครับ
ยิงปั๊บ หมุนกลับมาแล้วก็กลับเข้าไปนะครับ ฝั่ง home มันไม่เข้า 100%นะครับ แต่ว่าฝั่ง away เนี่ย เข้า 100%นะครับลูกมันจะแบบสายๆอ่ะ มันรับยากมาก ดูนี่ดูนี่ ผมชอบตรงที่มันโค้งกลับมา แล้วก็ปรับ เดี๋ยวก็จะ มาพัฒนาเพิ่มนะครับ มี fake name ด้วยนะครับ แต่ว่าคนอื่นก็เห็นปกตินะ ก็ไม่รู้กูจะทำมาทำไมนะครับ ทำแบบ ให้คนอื่นเห็นด้วยไม่ได้ โอเค ปั๊บขึ้นไป หมุน ปั๊บ เดี๋ยวผมก็จะทำ Infinite Stamina นะครับ แล้วก็อะไรวะ warp ไปหาบอลนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ว่ากระโดดมันก็ไปนะ ผมทำให้มันไม่ไปยังไม่เป็นว่ะ เนาะทำยากว่ะ หรือผมกากก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็จะทำInfinite Stamina แล้วก็ warp ไปหาบอลนะครับ อะไรอีกอะ คิด อะไรอีกที่ต้องทำเนาะ ก็จะแบบเหมือนแบบเปิดไก่นะครับ เปิดไก่ ก็แบบจะให้มัน warp ไปหาบอลแล้วให้มันยิงเข้าแบบรัวๆเลยนะครับ แบบเราไม่ต้องมานั่งดู ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ รอหน่อยลอยแน่ เน็ตไม่ดีนะครับ เลยไม่ได้ลงคลิปนาน ไปละ